สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Media Talk สายเมาส์สื่อ อี พี สอง วันนี้เราจะพาไปฟังมุมมองความคิดเห็นของน้องๆชั้นปีที่ สอง และปีที่ สาม กันนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงที่มาเรียนในสาขาเรา พร้อมหรือยังคะพี่ไข่หวาน
พร้อมแล้วค่ะพี่ฟอง
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆปี สอง แล้วก็ปี สาม แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายนเรนทรพรหมชินวงศ์ชื่อเล่นชื่อบอลอยู่ชั้นปีที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑามาศเสนาวุฒิชื่อเล่นชื่ออองตองอยู่ชั้นปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงนภัสกลางวง ชื่อเล่นปูเป้ นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนีรนุชพันธ์วาสนา ชื่อเล่นชื่อนุ่น สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารชั้นปีที่ สาม ค่ะ
น้องๆรู้สึกยังไงคะที่ได้มาออกรายการในวันนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเพราะว่าได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วยครับ
รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าได้เปิดประสบการณ์และได้เปิดโอกาสสิ่งใหม่ๆและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ากลัวทำออกมาได้ไม่ดีพอค่ะ
ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แต่แอบร้อนนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะสนุกมากๆค่ะ
ค่ะ พี่อยากจะถามว่าการเรียนร่วมกับเพื่อนๆในห้องเป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนๆในห้องคือน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ เวลาเรียนก็ตั้งใจเรียน เวลามีกิจกรรมหรืองานกลุ่มก็ช่วยกันทำค่ะ
เพื่อนๆในห้องเป็นกันเองมากค่ะ คอยช่วยเหลือทุกอย่างให้คำปรึกษาในทุกๆด้านค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยค่ะ น่ารักมากค่ะ
เพื่อนๆเป็นกันเองครับ แล้วก็ช่วยเหลือกันดีทุกคนเลยครับ
ค่ะ เพื่อนๆก็เป็นกันเองเวลางานกลุ่มก็ช่วยเหลือกันตลอดค่ะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างค่ะ
ค่ะ น้องๆ มีวิชาไหนที่เรียนแล้วชอบเลยไหม หรือว่ามีวิชาไหนที่เรียนแล้วยากเกินไปหรือเปล่าคะ
สำหรับดิฉันนะคะ คือชอบการพัฒนาทักษะบุคลิกภาพค่ะ ที่ชอบเพราะว่ามันช่วยเอ่อเสริมสร้างบุคลิกภาพเราให้ดีขึ้น แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ ส่วนวิชาที่ยากคิดว่า แล้วแต่บุคคลค่ะ แต่ว่าดิฉันคิดว่าทุกวิชาไม่ว่าจะยากจะง่ายแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ
ส่วนตัวนะคะ ชอบวิชาพัฒนาทักษะการเขียนของอาจารย์มิ่งมนัชชนค่ะ รู้สึกว่าเราได้พัฒนาทักษะการเขียนของเราจริงๆ กล้าที่จะเขียนมากขึ้นค่ะ ส่วนวิชาที่ยากนะคะ รู้สึกว่ามันก็แล้วแต่ตัวบุคคลอย่างที่เพื่อนบอกค่ะ เพราะว่าคือทุกอย่างเราสามารถศึกษาและเรียนรู้ได้ค่ะ
สำหรับวันนะครับวิชาที่ชอบคือวิชาลีลาภาษาไทยของอาจารย์มิ่งมนัชชนครับเพราะว่าได้เรียนเกี่ยวกับการใช้คำแล้วก็วรรณคดีแล้วก็โวหารภาพพจน์ครับส่วนวิชาที่ยากตอนนี้สำหรับบอลยังไม่มีครับเพราะว่าวิชาที่ยากก็คือวิชาที่เราไม่เข้าใจครับแต่ว่าของบอลก็คือสามารถไปได้ทุกวิชาครับ
ค่ะ วิชาที่ชอบก็จะเป็นการพัฒนาทักษะการฟังและการอ่านนะคะ เพราะว่าชอบการฟังแล้วก็การอ่านมากๆค่ะ เวลาเพื่อนไปบรรยายหน้าห้อง จะได้รู้สึกว่าเพื่อนพูดเกี่ยวกับมันมันน่าสนุกและก็น่าฟังดีค่ะ ส่วนวิชาที่ไม่ชอบนะคะ ก็จะเป็นบางวิชาค่ะ แต่ก็พอเข้าใจบ้างแล้วก็ไม่เข้าใจบ้างค่ะ
สาขาเรามีทั้งสื่อและสอน น้องๆคิดว่าอยากเลือกเรียนสื่อหรือเรียนสายสอนคะ
สำหรับดิฉันนะคะคืออยากจะเลือกสายสอนค่ะเพราะเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนมัธยมค่ะเลยเลือกที่จะเรียนสาขานี้แต่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะไปสายสอนจริงๆไหมเลยเลือกที่จะมาเรียนสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะเพราะว่ามีทั้งสองทางก็คือสื่อกับสอนค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะก็อยากจะเลือกสายสอนค่ะเพราะว่าก็เป็นความใฝ่ฝันเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าสายสื่อตัวเองแบบไม่ค่อยชอบค่ะแล้วก็ทำได้ไม่ดีก็ค่อนข้างยากค่ะเข้าใจยากค่ะ
สำหรับบอลนะครับบอลคิดว่าบอลจะไปสายสอนครับเพราะว่าส่วนตัวชอบที่จะไปด้านสายสอนครับแล้วก็มาเรียนสาขานี้ก็คือสามารถนำเอาสื่อที่อาจารย์สอนไปประยุกต์ใช้ในการทำสื่อการเรียนการสอนได้ครับ
อ่าสำหรับฉันก็จะไปทางสายสื่อนะคะ ที่ตัดสินใจนี้ก็อีกอย่างก็ชอบสายสอนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ไปทางที่ตัวเองถนัดอะค่ะ
พี่ก็อยากจะถามถึงประสบการณ์ของน้องๆนะคะว่าที่ผ่านมาเรียนสาขาของเรานี้มีประสบการณ์อะไรบ้างคะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเข้ามาตอนแรกๆก็ยังปรับตัวยังไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่เข้าใจแบบว่าการเวลาเรียนของมหาลัยครับแล้วก็ขึ้นปีสองมาก็เริ่มปรับได้แล้วครับ
ค่ะ ตั้งแต่เข้าปีหนึ่งมานะคะ ก็การปรับเปลี่ยนชีวิตก็ไม่เหมือนมัธยมค่ะ เพราะว่ามัธยมจะได้เข้าแถวแต่ก็ไม่ต่างอะไรกันเลยค่ะ เพราะว่านี่ก็มาเรียนแปดโมงค่ะ ค่ะ แล้วก็ปีสองก็เริ่มมีกิจกรรมมากขึ้นค่ะ ก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักกับพวกพี่ๆมากขึ้นค่ะ ได้ทำงานร่วมกัน
ส่วนตัวหนูนะคะเป็นคนไม่กล้าแสดงออกค่ะแต่พอได้มาอยู่สาขานี้ได้มาฝึกใช้ชีวิตก็รู้สึกว่าตัวเองกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะได้ฝึกทำงานแบบเป็นทีมกับเพื่อนๆแล้วก็รู้จักกับพี่ๆน้องๆในสาขาค่ะ
ค่ะของดิฉันนะคะคือได้ประสบการณ์มากมายค่ะทั้งด้านทักษะความรู้ได้เรียนรู้ภาษาไทยอย่างถูกต้องค่ะทั้งการสื่อสารในสื่อมวลชนสื่อดิจิทัลด้านทักษะก็ได้การคิดวิเคราะห์การผลิตสื่อเช่นคลิปวิดีโอหรือการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ
และน้องๆคิดว่าอาจารย์ในสาขาของเราเป็นยังไงกันบ้างคะ
อาจารย์ในสาขาก็เป็นกันเองให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยครับ
อาจารย์ในสาขาก็ใจดีค่ะ ให้คำปรึกษาได้ค่ะ แล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ
ค่ะตอนแรกนะคะที่เข้ามาเรียนก็ยังไม่กล้าพูดคุยกับอาจารย์นะคะแต่พอได้เรียนด้วยได้ได้ลองคุยก็รู้สึกว่าอาจารย์เป็นกันเองมากค่ะน่ารักมากแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างเลยค่ะ
สำหรับดิฉันนะคะอาจารย์เป็นกันเองมากค่ะสามารถที่จะกล้าที่จะปรึกษาอาจารย์ทุกคนเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์ friendly แล้วก็เปิดโอกาสพูดคุยกับนักศึกษาของเราทุกคนเลยค่ะ
ท้ายรายการเราก็จะมีการแจกวาร์ปน้องๆกันนะคะ
N W E R A N U T underscore ค่ะ
N R N underscore T H N K K
underscore A N N N จุด T X N G ค่ะ
N O N G N A P A T underscore N P ค่ะ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรายการ Media Talk
สายเมาสื่อ อี พี สอง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย